เอาละครับก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ HockeyBoy Gamer TV นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ channel ดีๆ ของเพื่อนผมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม channel ของผมก็กรุณากดติดตามด้วยนะครับ channel ของผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการ cast เกมนะครับ ผมก็เพิ่งเปิด channel ใหม่ๆนะครับก็มีคลิปน้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพัฒนามากกว่านี้นะครับ ให้คุณเขียนไปว่า Dead Gamer ที วี นั่นเองนะครับ Dead เขียนไงวะ D A ย่อ Dead นะ Gamer ที วี นะครับ แล้วค้นหาครับ แล้วคุณจะไม่เจอนะครับ Dead Gamer ที วี เป็นชื่อ channel ของเพื่อนผมครับ นะครับ คุณจะไม่เจอนะครับ อันนี้อันนี้คนละอันกันนะครับ อันนี้คนละอันกันนะครับ ให้คุณเขียนไปว่า ชื่ออาจจะหื่นๆหน่อยนะครับ ให้เขียนไปว่านมโตจังเลยครับ นะครับ เขียนว่านมโตจังเลยนะครับ แล้วคุณก็จะเจอกับ Dead Gamer ที วี นะครับ ให้คุณกดเข้าไปครับ แล้ว Dead Gamer ที วี นั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับการ cast เกม ส่วนมากก็จะเป็น stream สดนะครับ stream สดหรือไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ cast เกมนะครับ นะครับ คนที่สองที่ผมจะมาแนะนำนะครับให้เขียนไปว่าจิรการหาดเคลือบ ใครเขียนไม่ทันก็ ก็ไงอะใครเขียนไม่ทันก็ stop ตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ เขียนว่าจิรการหาดเคลือบ คลิปนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรีวิว squishy แกะไข่อะไรช็อกโกแลตอะรีวิว squishy รีวิวเขาก็คือแบบพูดง่ายๆคือแบบแบบยังไงอะรีวิวพัสดุ รีวิวสลาม สอนทำสลาม หรือไม่ก็รีวิว squishy นะครับ รีวิวขนมอะไรอย่างนี้นะครับ ที่ผมเขียนว่าจิตการหาเคลือบนั่นก็คือชื่อ channel เก่านะครับ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นคิตตี้สลามคาเฟ่จ้าแล้วนะครับ เขาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ เขาก็จะรีวิวต่างๆนะครับ รีวิวราเมงด้วยนะครับ ก็เอาอะไรประมาณนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจสอง channel ที่ผมรีวิวไปก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยยิ่งดีครับ โอเคครับ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผม HockeyBoy ขอลา ขอลาคลิปไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ บ๊ายบาย